ยามค่ำคืนครับ วันนี้จะพามารีวิวตู้เย็นนะตู้เย็นสหกรณ์นะครับ ว่าจะเหมือนตู้เย็นที่อยู่ ชุมสารหรือเปล่าครับนะครับ มาดูครับ ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอันนั้นมันอยู่ชายแดนนะมันอาจจะมี แอลกอฮอล์นะครับนะก็ผ่อนคลายกันไปนะ แต่อยู่ในสถานที่ราชการ เปิดเข้ามาครับ พอจะเปิดพระอบมานี่ครับ นี่นะครับ ขอบคุณของฝากนะของกินจากนะครับ จากแนว หลังสู่แนวหน้าครับนะแต่ว่าแนวหลังก็ พอได้กิน <laughs> ก็ได้กินด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณผู้ให้ครับผม ก็เป็นกำลังใจให้แนวหน้าครับผม แนวหลังก็ทำหน้าที่ของแนวหลังนะครับ สวัสดียามค่ำคืนครับ Good night ไว้มีความสุขครับฝากกดติดตาม MaxKORAT 3655อย่าลืมกดเข้าไปนะฮะ ตะกร้า TikTok Shop MaxKORAT 3655ครับ สวัสดี good night ครับ สวัสดีวันเสาร์ครับ